แกนหน้า เอ อาร์ หน้าที่สอง คือหน้ามาต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมกัน กดปุ่มแบบร่างวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม นี่คือหน้าแบบร่างวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม กดปุ่มวิธีการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม นำไปสู่วิดีโอวิธีการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม
วิธีการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม เริ่มจากนำถ่านไฟฉายมาต่อเรียงกัน โดยถ่านไฟฉายจะต่อขั้วบวกเข้ากับขั้วลบนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้คือขั้วบวก และตรงนี้คือขั้วลบนะครับ เสียบสายไฟ แล้วก็หมุนขั้วให้แน่น ต่อมา ต่อถ่านไฟฉายเข้ากับตัวสวิตช์ไฟ ต่อมา ต่อสวิตช์ไฟเข้ากับหลอดไฟ สุดท้ายต่อหลอดไฟเข้ากับตัวถ่านไฟฉาย ซึ่งเราจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราลองมาเปิดวงจรไฟฟ้ากันเลยครับ นี่คือวิธีการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม